เฮ้ย โหดมากครับ มันโหดมากครับ โอ้โห ระเบิด เฮ้ย พี่แกแม่งชอบใจครับ สเกลตันชอบใจ เรามาทำคราฟใหม่ดีกว่าครับ โอเคครับ อืม เราเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผม มาวางไว้หนึ่งอัน แล้วก็ไปลุยต่อนะครับ โอ้ยฮีโร่บาร์เต็มแล้วครับ เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าครับ นอนปุ๊บ ถ้าแสงสว่างมา ซอมบี้จะตายนะครับ creeper นี่มันจะโดนแสงได้นะครับ กับแมงมุมครับ การสู้กับ creeper ผมขอแนะนำให้ กดเดินสองครั้งมันจะวิเป็นวิ่งนะครับ แล้วก็ต่อย มันจะทำให้กระเด็นไกลโคตรๆครับ แล้วเรากลับไปเอาของก่อนนะครับ พวกเนื้อนะครับ เราเอาไปปิ้งได้นะครับ โอ้โหอ่อนมากครับฟันเดียวดับครับ เอาครับผมจะแสดงวิธีทำอาหารให้ดูนะครับ โอเคครับปิดประตูแล้วครับ นี่นะครับ การเผาคือต้องเอา พวกอาหารดิบๆไว้ข้างบนนะครับ คือเราจะกินสดก็ได้ครับแต่เราจะได้น้อยกว่านะครับผมขอแนะนำให้ใช้อย่างนี้ดีกว่าครับ อุ้ยไม้ไม่พอ ให้เอาไม้มาเสริมนะครับ เนื้อจะต่างกันนะครับนี่นะครับจะได้นี้ครับ กินทีแบบเด้งสี่เลยครับ อันนี้สามารถทำเป็นชุดได้นะครับ นี่คือตัวผมนะครับอันนี้ผมซื้อ ไอ ดี แท้นะครับ สกินก็ทำเองนะครับวาดเองครับ โอเคนะครับ นี่ไข่นี้ทำให้เกิดเป็นไก่ได้นะครับ ป้าตุบ ป้าตุบว่าไก่ไม่เกิดนะครับ สงสัยไก่ดิบนะครับ นี่นะครับเราก็ได้เนื้อมาสามชิ้น ต่อไปก็วันเผาไก่นะครับ ไอ้พวกนี้กินสดก็ได้ครับแต่ได้น้อยแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับ ครับผมจะ เอ่อ ไม่พอนะครับ ใยแมงมุมไม่พอ โอเคช่างมันนะครับ แล้วก็มาทำเออเราทำกล่องคราฟเพิ่มด้วยนะครับ กล่องคราฟเพิ่มนี่เอาไม้มาส่วนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ได้กล่องกล่องหนึ่งอันนี้มันจะต่อได้มากสุดสองอันนะครับ ดูนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมได้เยอะขึ้นครับ ต่อแค่มากสุดสองอันนะครับ โอเคแล้วก็เก็บไอ้พวกที่ไม่ใช้ก็เก็บเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหายแม่งเสียดายครับกว่าจะแม่งจะได้แต่ละอัน ไออันนี้คือเนื้อซอมบี้ครับที่เราฆ่าจากฮีโร่บายได้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะเป็น